อย่างนี้นะครับ คือจะเอาเหล็กหรือว่าเป็นไม้ก็ได้แต่แนะนำเป็นเหล็กเพราะไม้มันจะมีเปลือกมีอะไรหล่นได้ เหล็กก็ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเล็กมากนะครับ <coughs> ประมาณนี้
ประมาณนี้
เราจะไล่ฟองอากาศก่อน คือไล่ฟองอากาศกี่ครั้งไล่ฟองอากาศเนี่ยค่อนข้างจะหลายครั้งจนปูนจะเต็มนะครับ ยิ่งไล่ยิ่งสวย แต่ไล่แรกๆก็จะเน้นข้างในก่อน เพราะเราเอาจะเอาผิวด้านในด้วย คือถ้าเราไล่ฝั่งไหนฝั่งนั้นจะสวย นะครับ เรียบ อย่างนี้ ก็เทปูนไปเรื่อยๆ ถ้าอยากให้สวยก็ต้องไล่นานเลย
โอเค
ด้านในก็คือดัด ข้อมือให้ชิดด้านใน
อือฮึ โอ
ด้านนอกคือดัดข้อมือให้ชิดด้านนอก มันจะได้ผิวนอกที่สวย
เค
ถ้าขี้เกียจไล่มันจะไม่สวยนะครับ <laughs> จะเป็นตามอด
อ
แล้วก็ปูนที่หนืดเกินไป
ื ม
ก็จะเป็นตามอด แล้วส่วนผสมของปูนอีกทีนึง แล้วก็ปูนที่เหลวเกินไป เช็คยังไงว่าเหลว ก็คือเทลงไปปุ๊บน้ำมันจะเจิ่งขึ้นมาเลยนั่นคือเหลวมาก ถ้าเหลวอย่างนั้นเนี่ยมันจะโชว์ทราย
อืม
เพราะน้ำมันจะไหลออก แล้วก็มันจะเหลือแต่ร่องทรายให้เราเห็น ซึ่งส่วนผสมปูนสำคัญ แล้วก็ ส่วนผสมน้ำ ก็สำคัญก็คือไม่หนืดมาก ไม่เหลวมาก อย่างนี้ครับ อันนี้พอดีเลย
อืม
พอถอดมามันจะได้เนียนสวย อันนี้เราก็จะไล่ข้างในสลับกันไป
อืม
คือเทคนิคมันไม่มีอะไรเยอะคือ ยิ่งไล่เยอะ ยิ่งเนียน